โอเคค่ะ
เฮ้ยอยู่ไกลเลย
เลขาCamค่ะ
อยู่ไกลเลย
ไอนิดเดียวเองสำลักเฉยๆทุกคนบอกว่าใส่แมสนี่น้องบอกว่าใส่แมสเลย
นี่พี่สามคนนี่ตรวจกันมาหมดแล้วนะ เมื่อวานพี่เห็นแล้วหลายทีแล้วฟิล์มแอบแบบกระแอมไอหลายทีแล้วก็แบบทำเป็นแบบ
นะ เออวันนี้เจ็บคอด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
<laughs>
นี่คือผมจะบอกเลยว่ารถสวัสดิการในยุคใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยควรจะครบวงจรแบบนี้
ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าคุณมาถึงแล้วคุณมากางโต๊ะอย่างเดียวเนี่ยเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ได้
อาจจะน้อยเกินไปละคุณต้องมาเป็นทรัคนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มร้อน
ใช่ ฟิล์มสนใจอันนี้มากๆมีลูกชิ้น
กาแฟสดนะฮะ น้ำอัดลมน้ำชงนะครับของโปรดผมเลยนะฮะขนมปังไส้สับปะรดลูกชิ้นปิ้ง
ของโปรดฟิล์มเลยค่ะ
ปิ้งกันตรงนี้เลยแต่ทีนี้เป็นเป็นปิ้ง mock up นะ
เอาเหรอ
วางไว้ให้ดูถ่ายรูปแล้วสวย
อ๋อ จริงปะคะเนี่ย ไม่มีให้ทานจริงๆเหรอคะ
ไม่มี ก็ตอบว่ามีไปก่อนถ้าจะกินเดี๋ยวพี่เขาเดินไปซื้อให้ก็มี อาหารอาหารกองนะฮะ เป็น ผัดผงกะหรี่นะครับไข่เจียวก็ food support จาก จากประเทศซาลซาบิลล่าไม่แน่ใจแต่จะน่ากินดีเป็นแบบ
พี่
บะหมี่กึ่งอันนี้ผมว่าอร่อย
พี่ดูจากไหนนะโอเคค่ะ แต่นี่เราอยู่กองอะไรเรายังไม่รู้เลยนะคะ
เราถ่ายจากข้างนอกเข้าไปข้างในก็จะเห็นเลยนะ
อ๋อ
เอ่อผมมากองดาวพระศุกร์อะฮะ ของเวลาครับนี่คือร้านเลิศนะครับ Center of Film Development ที่ดีที่สุดดีที่สุดเลยนะครับ
อืมอืม
นี่เป็นกอง เอ็ม วี เทปนี้บันทึกตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ
เขียนไว้เลยเขียนไว้เลย
เทปนี้บันทึกตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
ที่ใส่แมสเพราะอะไรคะ
อ่าเพราะว่าอันตรายมากช่วงนี้นะครับก็คือว่าวันนี้ก็จำกัดคนมากๆเลยนะครับ
<laughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นผู้กำกับแต่ตอนนี้ไปไหนแล้วคะผู้กำกับ
เขา
อ๋อนี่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 คนโน่อ๋อเขาเขาเปลี่ยนเสื้อค่ะ
เขาเขาควบหลายตำแหน่งครับ เขาเปลี่ยนเสื้อครับ
อ๋อผู้กำกับ
จับภาพไว้ทันนะฮะจับภาพไว้ทันนะฮะเอานะครับ star star เขาคือ
อ๋อไม่ทันไม่ทัน ค่ะ
star ฮะ
ไม่ทันค่ะ
เดินไปกำกับแล้วก็กลับมาเดินไปกำกับบีฟมอนิเตอร์
เออแล้วก็เดินมาเล่น
กลับมาเล่นแล้วก็เดินไปเช็คเทป
โอ้โหเราไปหา สาวน้อยของเราดีกว่า Yellow House
นี่คือ วันที่
ค่ะ
อากาศชื้นมากๆนะฮะ
ใช่ ต้องขออภัยที่ใช้มือถือนะคะเพราะว่าก่อนออกมาก็คิดแล้วคิดอีกเหมือนกันว่าถ่ายดีไหมนะแต่ก็อยากถ่ายแต่ถ่ายดีไหมนะอยู่อย่างนี้นะคะเอ้ยนี่ค่ะ
ไปไหนอ่ะ
พาพี่ว่านไปห้องแต่งตัวค่ะ
เดี๋ยวพี่เดินไปเอง
วันนี้เขา
พี่เคยมา
วันนี้เขารับบทเป็น co-producer
โอ้ขยันจริงๆนี่คือการทำธุรกิจในครอบครัวก็จะอย่างนี้สบายใจคนดูหดหูใจคนทำนะเหนื่อยเหลือเกิน
<laughs> มีน้องต้องใช้น้องค่ะ
มีน้องใช้น้องนะ
มีพี่
มีมากใช้มาก
มีพี่ใช้พี่ค่ะ
มีพี่ทำให้พี่ด้วย
ก็คือเหมาที่นี่เพื่อเป็นที่แต่งหน้านะคะ
ก็อันนี้เป็นบทมันจะเป็นแบบ เอ็ม วี นะ มันจะเป็นแบบ พูดเรื่องโครงสร้างครอบครัวก็มี พระเอกก็คือพี่ติ๊ก
ค่ะ
ใช่ครับผมเอง แล้วก็แซนดี้เล่นเป็นนางเอก
เอ้ย จริงปะเนี่ย
โครงสร้างครอบครัวเออพูดเรื่องนี้
ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบครับ จริง ๆ แล้ว เอ็ม วี วันนี้เนี่ย คือทุกคนโดนหลอกมาหมดเลยฮะ ถ้าพี่สวนเมื่อกี้พี่ดูสวนออกไปนี่คือคุณพิงกี้สาวิกานะฮะ
พิงกี้ฮะ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปนั่งสัมภาษณ์พี่พิงกี้มา เขาบอกว่าเขามาได้ยังไงเขายังไม่รู้เลย
เอา
แล้วเขามาถ่าย แล้วตอนนี้เขาไปแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ พี่ก็คืออีกคนหนึ่งที่โดนหลอก จริงๆ ตรงหน้าเซตมีอีกหลายคนที่โดนหลอกมา
สมกับชื่อเพลงแล้ว
เพลงอะไรคะ
มีเพื่อนเป็นวันสุดท้าย ก็คือวันนี้มึงเอาคนรู้จักมาทั้งหมดแล้วก็จบกันตรงนี้เลย
ไม่ใช่
โอเคค่ะ แต่งหน้านะคะ นิดนึงแล้วกัน แต่งหน่อยนึง
แซนดี้รายการ
แต่ใคร
เฮ้ยเห็นไหมอยู่ในตู้โอ้โหแซนดี้เดินไปเดินเอิดได้เลย
แซนดี้ไปเดินดูมายัง
ในตู้นี่คือ
เลขาCam ค่ะ
เอฟ อ่ะเป็นรู้เปล่า
เลขาCam
ค่ะ รันรายการให้หน่อยค่ะว่าตอนนี้เราอยู่ไหน แล้วก็
ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ เลิศนะคะ
อยู่เยเยโล่
เราเราอยู่ Yellow Yellow มา
อุดร
ค่ะ
แต่งหน้าแล้วก็ทำผม ส่วนถ่ายถ่ายที่ร้านเลิศค่ะ
ใช่
เลิศ
เลิศ เลิศ
แซนดี้ถ่ายกล้องฟิล์มเป็นหรือเปล่า
เป็นเป็นค่ะ <laughs> แบบแบบแบบจุดจุดจุด
ไม่รู้ว่ากล้องแซนดี้นี่โปรมากเลย
อ่าแต่หนูแต่หนูไม่โปร
เท่มาก เดี๋ยวให้อาจารย์เลิศแบบแนะนำ
อ่า อธิบายว่าตอนนี้คุณพิธีกรหลักเขาทำอะไรอยู่คะ
เรากำลังแต่งหน้าทำผมอยู่
แซนดี้ลองไปสัมภาษณ์เขาแซนดี้แคม
ค่ะ เอ่อ วันนี้
ครับครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาแต่งหน้าครับวันนี้ผมอยากบอกคนดูทุกคนนะครับทำทุกวันให้เหมือนวันสุดท้ายครับ
เอ่อทำไมอ่ะ
ทำทุกงานให้เหมือนงานสุดท้ายนะครับ
นี่คืองานสุดท้ายของ
ของว่าน soloist
ใช่ค่ะ
แซนดี้เจออีกทีแซนดี้ยืดตัวแล้วนะ
พี่ว่านทำไมบูลลี่อ่ะ
แซนดี้คือร้อยเจ็ดสิบไปเลยนะ
เราจะสิบมีแฟนมีอะไรมาคืออีกเรื่องนึงเลย
การแต่งหน้าของเขาเป็นไงบ้างคะแซนดี้บรรยายหน่อยเราเราเป็นแบบ
ก็ตอนนี้กำลังลงคอนซีลเลอร์อยู่นะคะ
คืออะไรครับ
คอนซีลเลอร์คืออ่ารองพื้นค่ะ
โอ้
ใช่ไหมคะ
รองพื้นก็ยาแนว
อ้าวเงียบ เงียบ
แม่สวัสดีครับ
นี่นะคะ คุณแม่พี่ณนนท์นะคะ
สบายมากครับ
ทานอะไรยังคะ มีแซนด์วิช มีข้าวเหนียวหมู
ไปแอบทานน้ำ
โคตรเอาเลยครับ
เอากาแฟอะไรไหม
อยู่ ตอนนี้คือพี่ว่านพาแซนดี้นะคะมาซื้อ
ว่าซีรีส์ไม่ธรรมดา
แต่ใช้ไม่เป็น
กล้อง
แซนดี้คือ turn pro แล้วนะแซนดี้คือ
ไหนโอ้
ซีรีส์นี้
นั่นน่ะสิ แล้วอันนี้ล่ะแปดหมื่น
นี่ไงนี่ไง
แซนดี
อุ้ยต้ก
และนี่ที่บ้านเปิดกูคุณปู่มา
โอ้โห
ทั้งกล่อง
นี่เรา
แต่ว่าหนูใช้ไม่เป็นนะคะ
ไอ้ปลายถึงกับ
เรามีของแรขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ไอ้ปลายนี่ถึงกับกรี๊ดอ่ะเดี๋ยวทันที่เราฉีกไปทางนี้คนละตัวมาจบแล้ว
ไหนคะ
คอนแทค
คอนแทคเลนส์นะคะ
ใช่ใส่ตาเงี้ย อะไรเงี้ย
เราควรที่จะไปตรงนู้นเพราะว่าเหมือนคิวที่นี่มันจะแค่หกโมงป่ะคะเหมือนน้องบอกว่าให้ไปตรงนู้นก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์หรือเราจะสัมภาษณ์ก่อนแล้วค่อยไปตรงนู้นดี
เขาให้สัมภาษณ์ก่อนไม่ใช่เหรอ
วันนี้หนูยังไม่รู้เลยหนูต้องมาทำอะไร
พี่ก็
ไม่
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 รู
รู
รู้
้
้
นี่เมื่อกี้ไงคะพี่ หาฟิล์มหา
เก็บกับฟิล์มผมว่าเราเล่นพร้อมกัน ก็บทก็คือว่าเดี๋ยวเราจัดกล่องฟิล์มอยู่
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วนั้นนนท์เขาจะ
อุ้ย
นึกเฮ้ยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านเขาจะวิ่งออกไปเขาจะคว้ากล้องฟิล์มวิ่งออกไปอ่ะสามห้าสี่สาม action ไปจัดพร้อมกันหนึ่งมันคนละห้าสี่สาม action
โทษนะคะ อ่านอ่าน breakdown ล่าสุดแล้วใช่ไหมคะ
นะ
ว่าแซนดี้คือเดินมาซื้อ
ใครนะ
แซนดี้เดินมาซื้อฟิล์มนะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอคะ
พี่สั่งพี่ส่งไปให้ในกรุ๊ปไงคะ
อ่า
เอ๊ะใคร
เราใส่เลยได้ไหมคะเป็นความ
เอ๊ะใครไม่อ่านเอ๊ะใครไม่อ่านกันนะสรุปเป็นพี่ฟิล์มเป็นพี่ฟิล์มนี่แหละไม่ได้อ่าน
อวดกล้องเบา
ว่าครับคืองี้ครับ
ครับครับ
พี่จะอยู่
ครับ นี่ครับครับพุ่งกับ
พี่อยู่ตรงนี้ครับ
ที่อยู่นี้ครับพุ่งกับครับ
แล้วเดี๋ยว พี่ติ๊กจะเป็นเหมือนเหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนเหมือนเพื่อนกับพี่ก็คือพี่เหมือนมาหาที่ร้านอันนี้ร้านพี่
ได้ครับ ครับ ว้าว
ร้านพี่เลย
ครับ
ร้านพี่เลยแล้วก็คุยแบบ
เอาไปละ
โอเค
โอเคละ ครับผมโอเคครับ
พี่ครับ
แล้วน้องอ่ะ
น้องซันนี่น้องซันนี่เป็นลูกค้าเหมือนแบบมาซื้อเอาฟิล์มมาล้าง
อ๋อ
ก็เดี๋ยวผมก็จะทำตาม process ไป
โอเคค่ะ
ได้ครับ
การแสดงของแซนดี้เป็นไงบ้างคะ
บอกว่านี่คือดาวรุ่งเจิดจรัส
อืม
ในเส้นทางการขุดเจาะ
เขา acting เหมือนเดิมเลยนะในทุกๆ take นะ
เล่นคนเดียวมืออาชีพ
สองสองชี้ชี้สองเลยนะ
ๆใช่
อนุสอง
ส่งลง
สองโลฉันรับไม่ได้
ส่งรักค่ะส่ง
ทำไมต้องทำรุนแรงกันขนาดนั้น
ใช่
การแสดงเขาเป็นไงบ้างคะแซนดี้
อ่ะที่สุดค่ะ
สุดยอดเลยไหมคะ
มีแบบตอนที่แบบพี่ณนนท์วิ่งไปใช่ไหมคะมีการแบบเคี้ยวเบาๆด้วย
อืมแอคแอค
ขมวดคิ้วขมวดคิ้ว
acting
แล้วก็ดูรูปต่อ
ดูนะคะ
เก่งมาก
เก่งมาก
ต่อสองลูกพร้อมกัน